กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาพ่อแม่พี่น้อง ตังหลังเป๋นนาป่านาบงเหมือนกั๋นเน้อพ่อแม่พี่น้อง แต่นาติดป่า ป่าฝั่งนี้บ่มีอ่าง พ่อแม่พี่น้อง บ่มีอ่างเก็บน้ำ น้ำก็เลยบ่เถิง พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้เยียะข้าว ก็เลยแห้งๆ เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้เป๋นเมนู อุ้ย ตำแตงหมูกรอบ เมนูแจ้งเกิดต้อมเลยนี่ โอ้ ดู ดู ตำแตงหมูกรอบ ปะ ลุยกั๋นเลยพ่อแม่พี่น้อง วันนี้บ่ก่อยฟูตั๋วแด สูตรบ่ง้อแดดเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้อง หมูกรอบนะ วันนี้เป๋นหมาน้อยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิป เดี๋ยวต้อมจะถ่ายหื้อผ่อ หมาน้อย วิ่งมาหาต้อมเหมือนจะฮู้ว่าได้กิ๋นข้าว หอมป้อมเมียง ป้อแม่ปี้น้อง เปื่อยขนาด ป้อแม่ปี้น้อง กราบขออภัยป้อแม่ปี้น้อง ลมแฮงขนาด หน้านี่ตึงว่าหน้าลมแต๊ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย หนังกรอบ เนื้อฉ่ำ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้บ่ก่อยฟูเต้าใด ป้อแม่ปี้น้อง หนัง ลมดีแต๊ ป้อแม่ปี้น้อง หมาเฝ้าต้งเฝ้านา ป้อแม่ปี้น้อง เฝ้าไฮ่เฝ้าสวน เห่าอี้ถ้าจะปะงู นั่งหน้าป่า ป้อแม่ปี้น้อง ลมดีขนาด หมาหาจะปะงู ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าเห่าอี้นะ โอ้ ละป้อแม่ปี้น้องเนาะ <laughs> เมนูในตำนานเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เมนูแจ้งเกิดต้อมเหมือนกั๋นนะ สมัยก่อนนะ ตำแตงหมูกรอบนี่นะ อู้ย ถึงว่าเนาะ คนชอบผ่อ แล้วก็วันนี้ก็กลับมากิ๋นแหมรอบ ป้อแม่ปี้น้อง ตำแตงหมูกรอบ ลำ ป้อแม่ปี้น้อง ต๋ำรสเผ็ดๆ จ๊าดๆ กิ๋นกับหมูกรอบ หมูกรอบวันนี้ก็บ่ค่อยฟูเต้าใด แต่ก็กรอบอยู่เนาะ ชิ้นสุดท้ายนี่ก็อาจจะกรอบๆ แข็งๆ น้อยๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ฟู ต้องอบ ปริมาณเวลาตี้อบเนี่ย ของต้อมอบ 45 นาที ถึง 1 ชั่วโมง เฮาต้องผ่อหนังตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าวันใดเฮาไปซื้อหนังหนาล้ำนี่นะ ป้อแม่ปี้น้อง เฮาต้องเพิ่มเวลาอบไปแหม หื้อมันแห้งๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ หรือว่ามันนักล้ำ มันตี๋ มันเดือดขึ้นมา แล้วก็มันมาจุบหนัง หื้อหนังมันบ่แห้งนะ หนังมันยังฉ่ำอยู่ เฮาต้องเพิ่มเวลาอบเข้าไปแหม ป้อแม่ปี้น้อง จ๋นกว่าหนังจะแห้งเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หนังแห้งแตกๆ น้อยๆ เนี่ย เอามาทอดจะกรอบฟูเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ได้จับหนังหนา แล้วก็หนังหนา ป้อแม่ปี้น้อง แล้วต้อมอบ 45 นาทีเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็เลยบ่ค่อยฟูเต้าใดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สูตรต้อมก็หลายๆ คนผ่อมันแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้อมอยากจะบอกใหม่ว่า เรื่องเวลาในก๋านเยียะเนี่ย ของต้อมอะ ถ้าหนังปกตินะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ต้ม 1 ชั่วโมง อบ 1 ชั่วโมงเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แจ้น้ำส้มสายชูกับตาเกลือเนี่ย ตาเกลือแล้วก็แจ้น้ำส้มสายชูเนี่ย ก็ประมาณ 10 นาที 15 นาทีเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง 10 ถึง 15 นาที แต่ปรับเปลี่ยนใหม่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปรับเปลี่ยนใหม่ ถ้าไปปะหนังหนาหนังหยังเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าอบหื้อมันแห้ง เวลานี่บ่ต้องไปนี่ละเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เฮาผ่อว่ามันแห้งบ่แห้ง บ่อั้นมันบ่ฟู ป้อแม่ปี้น้อง มันก็จะประมาณเนี้ยเนาะ ตี้ต้อมเยียะวันนี้นะ ป้อแม่ปี้น้อง บางชิ้นก็กรอบไปตางแข็งเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็อยากจะบอกป้อแม่ปี้น้องใหม่เนาะ เป๋นบางคนเยียะต๋ามต้อม แล้วทีนี้ไปซื้อไปจับใส่หนังหนามาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หนังหนาดีนะ ป้อแม่ปี้น้อง มันจะแตกฟูแตกกรอบซุยเหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้อง หนังหนาๆ เนี่ย ก็เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่เฮาจะต้องเพิ่มเวลาเข้าไปแหมหน้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แล้วแต่ ความหนาของหนังเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ก็เป๋นนาป่า ป้อแม่ปี้น้อง นาป่านาบง นาตี้น้ำบ่เถิง ป้อแม่ปี้น้อง ก็เลยแห้งๆ ประมาณเนี้ย ก็เลยเยียะได้ปี๋ละครั้งเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ส่วนตี้น้ำเถิงตี้ใก้อ่างเนี่ย ก็จะเยียะได้ตลอดทั้งปี๋เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตอนนี้มันเป๋นป่า แต่มันบ่มีอ่างเก็บน้ำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็จะแห้งๆ เนาะ ก็โอเคครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ กับภาพบรรยากาศหมาตั๋วน้อยๆ กิ๋นข้าวเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตั๋วน้อยๆ หมาต้งหมานา หมาเฝ้าไฮ่เฝ้าสวนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ไปชมกับภาพบรรยากาศ ก็ต้องขอลำลากับภาพบรรยากาศหมาน้อยกิ๋นข้าวเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม